เรามายมแป๊บนึงนะคะ
มาแล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่เซนทารานะคะ
เซนทาราขอนแก่นค่ะ วันนี้เรามางานแต่งของเพื่อน
ค่ะ ของ
ของลูกของเพื่อนแม่ของปิ๋ม
ลูกเพื่อนเพื่อนแม่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
เราก็ทำหน้าที่อะไรคะ
เราทำหน้าที่รับแขกค่ะ
แล้วก็วันๆก็ยืนแล้วก็
ยิ้มสวัสดีค่ะเชิญค่ะหยอดนะคะ
สวัสดีค่ะอะไรอย่างงี้เชิญค่ะ ยอดนะคะ
มีซองค่ะ
อันนี้ของชำร่วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็แบบแต่งตัวสวยในรอบ
1 ปี
1 ปีค่ะ
เลยค่ะ เพราะว่าก็สวยได้แค่นี้จริง
ค่ะหน้าก็ไม่ได้แต่งค่ะ สื่อสารกับแม่ไม่เข้าใจค่ะ แม่บอกว่าจะมา6 โมงเย็นแต่มา4 โมงเย็นค่ะ
แล้วเราตื่นกี่โมงคะวันนี้
ตื่น 4 โมงค่ะ
อะไรยังไงคะแต่งเองค่ะสวยสุดได้เท่านี้จริงค่ะ
แต่งเองค่ะ ใช่แบบธรรมชาติลงโทษนิดนึง
เราซูมหน้าเรานิดนึง
อย่าตกใจนะ ก็แสงสวยช่วยคุณได้จริงๆนะคะ
เรา จริงๆค่ะ วันนี้เราก็กินไปแค่2-3
ค่ะ
อย่างเพราะว่าเรา
2-3 อย่างก็มี
ทำหน้าที่อยู่ข้างนอกใช่
เราไป ผู้ใหญ่ก็หมุนอาหารมาให้เรากินแบบโอ้ยพุงกลางวันนี้ข้าวแมวไว้นะคะ
เขาแบบไว้เหมือนกันค่ะก็ดูดีค่ะ
ค่ะ ดูดี มาก่อนนิดนึง ค่ะ
ไงต่อคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรจะพูดแล้วค่ะก็คืนนี้ก็จะปล่อยคลิปเป็นคลิปที่2นะคะ เกี่ยวกับเรื่องวิธีการลดความอ้วนค่ะ
ใช่
สูตรพวกเราอาจจะ ไม่รู้จะกวนเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่านะคะแต่ก็
ควรอยู่แล้วค่ะไม่มีจริงหรอกค่ะถ้าจะทำได้ดีขนาดนี้
ค่ะ ค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปของเรานะคะแล้วใส่ชุดสวยๆแบบนี้แหละชุดนี้แหละค่ะนานๆได้ใส่ทีก็
ใส่ทีก็ให้คุ้มค่ะจริงๆ
ค่ะ โอเคงั้นวันนี้ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะพอมาแบบพอให้หายคิดถึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ กดได้แล้วนะ
เอามาสิ
แนะนำตัวตัวเองก่อน
สวัสดีค่ะอันนี้มะยมค่ะ ไปคอนเสิร์ตมาเมื่อกี้ ไปซื้อนี้มาอะไรนี่ชานม ชาเย็นชาเย็นชาเย็น ที่รองแก้วประจำถ้วย
ค่ะ ก็ที่ไปดูคอนเสิร์ตมาเมื่อกี้ได้โตเกียวกลับมาด้วย ที่หาไม่ได้ในโตเกียว ที่โนตอุดมบอก
No more tear
อร่อยค่ะ
เจ๋งค่ะอร่อย
ค่ะ
เรามาเริ่มวันนี้เราจะพูดกันเรื่องอะไรคะ
จาก ก็หลังจากคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ บอกว่าจะใส่ชุดสวยถ่าย ไม่ได้ใส่ค่ะ ออกไปกินข้าวมาไม่กล้าใส่สวยเกินค่ะแล้วกลับมาขี้เกียจเปลี่ยนค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ย
เขมวไม่ไหวจริง
พุงแน่นว่ะ
สุดๆอะ
เพราะคลิปนี้ว่าจะทำแบบ ลดความอ้วนใช่ไหม
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อถือเราไง
ก่อนที่เรา ใช่ก่อนที่จะลดความอ้วนก็คือเราอ้วนก่อนเนาะ
ใช่แล้วเราจะอ้วนนะ
แต่ว่าไม่จำเป็นต้องอ้วนก็ได้แบบควบคุมน้ำหนักรักษาเชฟให้หุ่นเพรียว
ใช่
เหมือนตอนที่เราใส่ชุดเมื่อกี้โอ้ยสวยแต่พอมาดูซะยุดโอ้ยอ้วน
ใช่ไปช็อต
ก็ <laughs> อย่างแรกนะคะ ก็คือ อาหารมื้อดึกนี้ก็ ห้ามเลยแบบนี้กัดอร่อยมากค่ะ
อ่ะกินให้ดู อร่อยมากจริง
ค่ะมือหมูหยองด้วยแล้วก็มีฮอทดอกราดซอส ค่ะ นี่ชาเย็นตัวดีค่ะ เป็นของที่ทำให้อ้วน
คาร์เนชั่น คนทำแบบสงสัยแบบใจดีโคตรหวานอะจริง
ไข่นมเยอะ อาหารก็มื้อหนึ่งก็กินไม่ได้เลยอันนี้ก็ห้ามอันนี้ก็ห้าม ไมโล ก็ห้าม
เค้กอะ
ก็ห้าม
ติดอยู่ห้องเลยจัดไป
เพรสห้าม
ปีโป้กัมมี่ โคตรอร่อยอะจริง
ห้าม M&M
ห้าม อะไร
รสนี้ล่ะรสนี้ล่ะได้ไหมเพรสรสนี้
ได้
ไม่ได้
เอาไม่ได้
ห้าม
อันนี้อะไรมัชเมลโล่
มัชเมลโล่
ห้าม
ห้าม นี่อ่านว่าอะไรช็อกโกแลตพัฟฟี่เนาะ
เออน่าจะใช่
น่า ห้ามแต่นี้กินได้ล้อเล่น
อันนี้ อาริงาโต
โต อาริงาโต
อะไรเนี่ยที่เป็นปลาหมึกอะ ห้าม เออห้ามหมดอะจริง
โซมู
ซูโม่ ตลกจัง
ตลกจังอร่อยนะนี่
กินเลยนะ
กินแหละอร่อย
อันนี้รุ่นน้องโอริโอ
น้ำบูดกินได้อร่อยแต่
ห้าม ดิวเบอรี่รสบลูเบอรี่ ห้าม
ห้าม ดัชมิลนี่ห้ามยัง ห้ามด้วยละกันห้าม
เออ
ถ้ากินก็กินแต่ว่า กินตอนเช้ามั้งให้มันถ่ายใช่ไหมกินแล้วถ่ายไหม
ไม่รู้กินทุกเวลา
ฟังไม่เคยถ่าย
นี่แหละ โรซี่
ห้ามไหมวะ
ก็กินได้นะแต่ก็
ห้าม
ตอนดึกๆก็อย่าไปกินน่ะนอนไปเลยจะได้หายหิว
ห้าม เทสโก้เจลลี่
จริง
ห้าม
เลรสโนริสาหร่าย กินแล้วมันติดฟันอย่ากิน แปรงฟันแหละก็ เกี่ยวไหมไม่กินกินตอนดึกเป็นของทอดจริงๆ
วิแกะแล้วเม็ดฟักทองอันนี้ของโปรดตามือ ไม่รู้กินได้ไหมแต่ก็กินแต่ทางที่ดีตอนคืนไม่ควรกินอะไรเลยนะกะ
อันนี้กี่ทุ่มคะ
เกือบ5 ทุ่มเลยอีก10 นาทีค่ะ
เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้
คือจำได้ตอนเด็กแม่งยาวแบบ
เต็มอันเนี่ย
เมื่อถุงยาวกว่านี้จริงๆแกะออกมาเป็นไงกันแล้ว
แกะดูสิแกะแล้วกินด้วยนะ อันแค่เนี้ย เองกับท่อนไม้กินท่อนไม้อิ่มกว่า
ท่อมดอ่ะ
เอาออกมาโห
เอ๊ะหรือว่าเราแก่ไปแล้วทีนี้ปริมาณมันลดลงหดลงเรื่อยๆ
เปิด ไม่รู้อ่ะ อร่อยกรอบกรอบ
ห้าม
ใช่กระเส้นอร่อย ช็อกโกแลตห้าม
แล้วอะไรกินได้บ้าง
ที่กินได้ก็คือ นี่ เนสเล่น้ำเปล่า
น้ำเปล่า หรือไม่ก็
หิวก็จิบกิน
มีอีกอย่าง ที่กินได้จริง
มีเนเรอเจ้ยมีเนเร่เจ้ยถูกแล้ว
มีเนเร่ ถูกแล้ว
<laughs> อยู่สองคนมันแท้ล่ะ
กินได้จริง
ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแบบง่ายๆก็คือให้หิวข้าวจริงๆก็กินได้ตอนเย็นแต่ไม่เกิน6 โมงเย็น ตอนเช้าตื่นมาก็กินเลยกินข้าว
ไม่ถ้าไม่ตื่นอ่ะ
ไม่ตื่นก็ไม่กินข้าวที่วันนี้ก็คือข้าวเช้าข้าวเที่ยงตอนเย็นก็ กินพวกผลไม้อะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้
เดี๋ยวข้าวเช้าวันนี้เรากินกี่โมง
มันไม่หักโหม <laughs> ข้าวเช้านี้กินตอน1 ทุ่มค่ะ
ประหยัดจริงๆ
ประหยัดก็ไม่ใช่เรื่องค่ะถ้าเกิดอดข้าวแบบนี้จะเป็นโยโย่เพราะเป็นมาแล้วตอนลดน้ำหนักแข่งกีฬาค่ะ โอ้โหน้ำหนักขึ้นมาซะ
ของชอบเลย
โหดเลย นะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาก ก็ที่ทำคลิปนี้ก็เพราะว่าครบ200 วิว <laughs> ค่ะ
ซึ่งเราไม่เคยคิดว่า20วิวมันจะถึงจริงๆนะ
ใช่ ไม่
ตอนนี้200วิวแล้ว เจ๋งอะ
เขินอ่ะ
อายทันไหมล่ะใครจะคิดว่าใครจะมานั่งดูคลิปอะไร
ตั้ง6 นาทีนะไม่คนไร้สาระ
ไร้สาระมากแล้วคนก็แบบ
ดูจบไหม
ดูจบอะ
จบนะ
ไม่รู้เขาอาจจะดูแล้ว
ปิด
สาระไร้สาระกดทิ้ง
มีคนเชื่อโอ้ยชีล้างหน้าแล้วหน้าใส
มีคน ดีไม่ทำตามพอดีมีเลไง ถ้าไม่มีเลนี่เขาเอาไปล้างแล้วจริง
มดกัดหน้า
วันนี้เราว่าเราจะเอาทีเบรกมาล้างหน้าเหมือนกันเนี่ย
ไม่ว่าเอาทีเบรกมาทำดีท็อก
ดีท็อกซ์ เยี่ยม
เป็นเพราะอะไรได้โลก ก็ ซื้อกล้องใหม่ นิคอน นิคอน V1 ก็ภาพสวยใช้ได้ ก็ ก็มันดีอ่ะ
ดีก็ใช้ใช่
ดีก็ใช้มันเหมาะสำหรับผู้หญิงจริงๆอ่ะที่แบบไม่ต้องการปรับอะไรมากหมายเท่าไหร่
เห็นไหม
กินมันหิวน้ำ
ห้ามกลางคืนห้ามกินแต่ตอนนี้จะกิน
ค่ะ ก็ได้นั้นพวกเรากินทีเหมือนแบบให้รางวัลชีวิตความจริงก็แบบกินกับทุกคืน
ไม่ได้กินของเย็นมาเป็นเดือนใช่ไหมตั้งแต่โชเชียแต่ ตอนแรกป่วยไงป่วยเสร็จปุ๊บยาวเลย กลัวไม่มีเสียงอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยแบบ งดไว้ก่อน
ลืมแวะไปดูคลิปโชเชียสวยมาก
คนไทยคนไหน
นี้ <laughs> คนนี้
มีตอนกล้องแบบ
มันเตี้ยไงคือมีคนยืนข้างหน้าปุ๊บเอา <laughs> ยืนทำไมเพราะว่าเป็นเพลงคณะ
คนนี้อยู่
อยู่บนสแตน
สแตน
แถวอะไรคะ A อะไรคะ A นี่
A17
ค่ะแถว A นี่คือคนสูงที่สุดเอามา
อีกนิดเดียวก็จะขึ้น B อยู่แล้วเชียวไม่น่าเลยเข้าแถวเร็วไปหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ แค่เป็นส่วนหนึ่งของสแตนโชเชียก็มีความสุขแล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนไหนอะ
ก็ คนนี้ขึ้นโชเชียเราไปเตะเทควันโดมาค่ะ
ผลเป็นไง
แพ้ค่ะ ร้องไห้ค่ะ
ไม่เป็นไร กีฬามันมีแพ้มีชนะ
ไม่ใช่อะไรแพ้มันแพ้รุ่นพี่แหละเขามีประสบการณ์เยอะกว่าก็ ให้เขาไปถ้าเขาแพ้เราเขาก็เสียหน้าใช่ไหมล่ะ
ใช่เขาใส่อะไร
ใส่ดำ
นั่นไงเราใส่อะไร
ใส่เหลืองสอง
ถ้าเราชนะนี่เราข้ามขั้นเลยได้ไหม
ไม่ได้ โอเคงั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว
ก็กินเสร็จเนี้ยก็ไปนอนก็
ผักไม่ก็ทำงานอยู่ดึกอะไรอย่างนี้มันก็ ทดแทนกันตอนเช้าก็แบบตื่นช้าช่วงนี้กิจกรรมก็เยอะแบบตอนเย็นก็มีซ้อมรำ
ใช่
นี่เขาก็เป็นแบบนางรำเก่าแล้วจับเรานักกีฬาไปรำเหมือนลิงรำค่ะ อะไรไม่รู้แข็ง
คนเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาเอาคนแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร ก็รำมาด้วยกันตั้งนานตั้งแต่มเลย
ก็รำแต่ว่ามันแบบต้องใช้เวลาไงก็จะอ่อนช้อยอะไรเหมือนเขา
อีกกี่วันรำอีกกี่วัน
วันพุธอะซ้อมพรุ่งนี้อาทิตย์จันทร์อังคารอุ้ย3 วัน
3 วันไม่เป็นไรชิลสุดๆเชี่ยวชาญเรื่องความเร็ว
โอเคค่ะก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฉลองครบ200 วิวโอเคค่ะ ก็
คืนนี้ก็หลับฝันดีนะคะ
ถ้าคลิปนี้เรตติ้งดีอีกก็อาจจะมีคลิปที่3ปล่อยออกมาเรื่อยๆก็ขอบคุณที่ดูจนขอบคุณที่ดูจนจบ
โอเค
ไม่รู้จะหาสาระได้ไหมแต่คลิปนี้ก็มีสาระเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการกินนี่แหละ
ก็บอกว่าห้ามกินแต่เราก็
กิน
<laughs>
ไม่นานๆกินทีไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าทำเป็นกิจวัตร อนาคตตุ่มอีกไม่ไกล ค่ะ โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายปิโป้กัมมี่เจลลี่เทสโก้